สวัสดีครับผมประมุขพระมารรัตนนท์กลับมาแล้วในส่วนของการรีวิวสินค้านะครับคราวนี้จะไม่พลาดแบบคลิปที่แล้วเพราะว่าบอกตรงๆว่า ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันนะครับคราวที่แล้วรีวิวพลาดนึกว่า Dollhouse นะฮะเอ้ยกลายเป็น อะไรนะกลายเป็นแบ็คกลิงเฉยเลยฉะนั้นปั๊บเดี๋ยวอันนี้ได้ของมาอยู่ในมือแล้วครับผมแต่ว่าท่านที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเห็น intro แล้วนะแต่ว่าตอนที่ผมรีวิวสดอยู่ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไรนะแต่ที่แน่ๆคือถ้าเกิดห่อถุงดำมางี้คือ Banggood แน่นอนส่งมาจาก Banggood นะครับนี่คือมากันอย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวจะมาแกะคือพวกมึงรู้อยู่แล้วแหละแต่ผมไม่รู้ดังนั้นปั๊บเดี๋ยวมาดูว่าอะไรบ้างนะฮะแต่น้ำหนักมันไม่หนักมากนะแต่ว่ามันดูมันแน่นๆนะฉะนั้นปั๊บเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันไม่ใช่สิกูต้องลุ้นอยู่คนเดียวสินะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับแล้วหลายคนถามว่าสั่งสินค้าจาก Banggood นานไหมก็ต้องบอกตรงๆว่ามันแล้วแต่นะครับเพราะว่าบางทีก็อาจจะเป็นหยุดของเป็นวันหยุดของจีนหรือบางทีคือไปรษณีย์ไทยเราเองดองก็มีเหมือนกันโดนมาแล้วเนี่ยนะฮะดองโคตรนานเลยแต่ว่าก็แล้วแต่นะฮะตอนนั้นแต่ว่าไอ้ส่งมาส่งแน่ๆนะครับอ้าวแกะมาแล้วแช่งห่ออย่างนี้วิ่งมาห่ออีกชั้นเลยเอ๊ะ ไม่ละสติ๊กเกอร์ Banggood ได้แล้วนะฮะเนี่ยจะครบโหลแล้วเอาละไอ้เหี้ยกูแง้มเล่นนะเนี่ยอะไรวะเฮ้ย อ๋อ Dollhouse มาจนได้เฮ้ยมาแล้วครับผมนะ Dollhouse คืออะไรนะครับคือคำว่า doll นี่ไม่ใช่กระดอ doll คือตุ๊กตา house คือบ้านตุ๊กตานะครับแต่ว่า Dollhouse เนี่ยคือเป็นรูปแบบของเป็นบ้านจำลองเล็กๆนะฮะที่เราสามารถเป็นงานหัตถกรรมที่เราสามารถต่อเองได้คือมันไม่ใช่งานสำเร็จรูปเป็นงาน DIY ซึ่งใช้ความละเอียดแต่ว่าจะมีขั้นตอนคล้ายๆปักโครเชต์แต่รูปธรรมมากกว่ารุ่นนี้ผมสั่งมาเป็นในส่วนของคล้ายกล่องดินสออย่างนี้นะฮะคืออย่างนี้ตามหน้าปกมันเลยเนี่ยเป็นกล่องดินสออย่างนี้นะครับซึ่งข้างในกล่องดินสอเป็น3มิติซึ่งเดี๋ยวจะมาแกะพร้อมกันนะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยว่าต้องใช้ระยะเวลาในการรีวิวเพราะหนึ่งคือผมจะรีวิวตอนเปิดซองจากนั้นปั๊บจะมารีวิวทีนึงตอนที่ประกอบเสร็จแล้วแต่ก่อนที่จะประกอบปั๊บเรามาดูข้างในกันก่อนแล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับก่อนที่จะมาดูข้างในปั๊บเดี๋ยวเรามาดูรอบนอกกันก่อนนะครับอันนี้คือข้างหน้ากล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับจะมีทั้งหมด3แบบนะครับผมสั่งมาแบบเดียวนะฮะนะครับในส่วนอันนี้คือข้างหลังกล่องซึ่งก็ไม่ต่างกันเลยนะฮะมันแค่ต่างแค่สีฟ้าไอ้ตรงเนี้ยกับไอ้ตรงนี้จะเป็นป่าไม้เฉยๆนะฮะข้างๆกล่องก็เป็นภาษาจีนเพียวๆนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นภาษาจีนอีกเหมือนกันนะครับในส่วนของบนกล่องก็จะเขียนว่า Box Theatre นะฮะก็คือ box ก็คือกล่องนั่นแหละก็คือเหมือนกับว่าในกล่องดินสอเนี่ยมันเป็นเรื่องราวอะฮะ theater แล้วก็มีทั้งหมด6แบบด้วยกันอย่างนี้เอาละเดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวนะ นี่โอ้โหนี่มันก็นี่เปิดตรงนี้นะฮะคนที่สั่งมานี่กล่องเป็นกระดาษมันนะครับผมว่าอย่างดีเลยแล้วเนี่ยเปิดมาแฟ้งมาอย่างนี้ปั๊บเอามาดู วิ่งนี่คือ โอ้โหมึงเอ้ยไอตอนต่อเลยกูลุ้นเลยว่าจะรอดไหมเนี่ยโคตรเยอะเลยครับผมเปิดมาปั๊บกูจะเจอ กับไอ้นะอะไรเนี่ย ไม้นะไม้อัดนะครับเพื่อเป็นกรอบประกอบอย่างนี้2ชิ้นนะฮะแล้วก็ในส่วนของ อันนี้เป็นกระดาษอะไรไม่รู้ไม่กล้าแกะเดี๋ยวค่อยแกะทีเดียวนะเดี๋ยวนะมันเป็นกระดาษแข็งเฉยๆเลยฮะ กระดาษแข็งเฉยๆ1แผ่นนะครับจากนั้นปั๊บก็จะเป็นอุปกรณ์ประกอบฉาดห่อเอาไว้อย่างนี้นะครับมีทราย นะฮะแล้วก็มีต้นไม้มีโฟมนะครับแล้วก็มีตุ๊กตาเป็นกระต่ายอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็หญ้าเทียมอะไรเงี้ยก็เรียกว่าเยอะมากอย่างนี้นะครับแล้วก็มีกล่องดินสอที่สวยน่ารักมากเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะทุกอย่างที่ผมพูดมาจะบรรจุอยู่ในกล่องนี้นะครับผมหลังจากนั้นปั๊บก็จะมีไอ้นี่อีก มีคู่มือนะครับคู่มือเป็นสีสีอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ฮะสวยงามนะฮะแต่ประเด็นคือคู่มือมันเป็นภาษาจีนเลยทีเดียวไอ้เหี้ยเอ้ยจะอ่านรู้เรื่องไหมล่ะน่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดให้ดูทีละหน้าเลยนะครับอย่างนี้นะอันนี้คือกล่องที่ผมเลือกมาอย่างนี้นะครับเปิดมาแป๊บ นี้นะฮะ อยากจะบอกให้ฟังว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับจะมีกล่องแล้วมีตัวไฟให้ด้วยแล้วก็มีสายไฟนะครับมีกระต่ายแล้วก็มีกระดาษวิธีค่อนข้างละเอียดนะฮะอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการตัดของที่ต้องใช้ในส่วนของสินค้าตัวนี้นะครับแล้วก็มีการเย็บปักถักร้อยเบื้องต้นถึงปานกลางแล้วมีส่วนของจัดหน้าจัดรูปภาพให้มันเข้าไปในกล่องได้อย่างนี้นะฮะแล้วก็การทำเฟอร์นิเจอร์หรือว่าการทำในส่วนของกระดาษไอ คล้ายๆกับพุ่มไม้ในนี้ฮะอย่างเงี้ย งานละเอียดครับผมบอกเลยไม่ใช่สินค้าของเด็กนะฮะอันนี้คือต้องเป็นแบบผู้ใหญ่เล่นนะผู้เด็กนี่ไม่ได้นะเพราะว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้มันมีทั้งคัตเตอร์กรรไกรกาวอะไรอย่างนี้นะครับผมเป็นงานประดิษฐ์ประดอยนะครับอันนี้นะฮะนี่นะฮะ ค่อนข้างละเอียดมากๆเลยทีเดียวนะอันนี้ขั้นตอนของละเอียดมากนะครับเนี่ยผมว่าถ้าใครสนใจอยากได้งานละเอียดหรือพอจะมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าอันนี้เกิดประโยชน์อย่างนี้นะฮะก็เดี๋ยวมีอะไรไหมข้างในข้างในก็จะมีกระดาษโง่ๆหนึ่งแผ่นอะไรไม่อ่านไม่ออกนะฮะเอาละนี่คือทั้งหมดเนี่ยหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้เป็นเหมือนเดิมอย่างนี้ นะครับเอาละ คราวนี้ เดี๋ยวนะ ฮะ เรียบร้อยทั้งหมดจะอยู่ในกล่องนี้จากนั้นปั๊บเดี๋ยวเราจะมาประกอบถุยโทษกอไก่ประกอบให้มันเสร็จกลายเป็นกล่องดินสอซึ่งจะเป็นกล่องดินสอมหัศจรรย์คือแบบ3มิติและรายละเอียดขั้นเทพอย่างนี้1สัปดาห์เดี๋ยวมาเจอกันใหม่แบบตอนที่มันคอมพลีทแล้ว
My name to blow.
I said, baby, I do this. I thought that you knew.
เฮ้ยเสร็จแล้วครับผม จริงๆนะฮะจะตั้งชื่อคลิปนี้ตอนแรกว่า เป็นคลิป Dollhouse ของขวัญที่คุณที่แบบคู่ควรมากๆเพราะต้องใช้ความพยายามเป็นของขวัญที่ทรงคุณค่ากูเปลี่ยนหัวคลิปเลยไอ้เหี้ยพอต่อปั๊บนี่กูจะเปลี่ยนชื่อคลิปไปว่าเป็นของเล่นหรือของขวัญที่หัวร้อนที่สุดเลยไอ้สัตว์ก่อนที่จะด่าเดี๋ยวมาดูนี่กันก่อนเสร็จแล้วแพมเป็นกล่องอย่างนี้นะเมื่อเปิดมาปั๊บชวิงก็จะสวยงามอย่างที่เห็นนั่นเองนะครับผมอย่างนี้เลยน่าจะเห็นหน้าคลิปอยู่แล้วนะครับคราวนี้มันหัวร้อนยังไงเนี่ยคือไอ้ของที่ได้มาแต่ละอย่างนะคือมันละเอียดมากเนี่ยคือเรียกว่าทุกชิ้นเนี่ยมึงต้องตัดเองมึงต้องแปะเองต้องมาซื้อกาวมาเพิ่มคือไม่มีอะไรให้เลยมึงจะของอย่างนี้แล้วแม้กระทั่งเอางี้ไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยไอ้โฟมเนี่ยมึงก็ต้องตัดเองอ่ะคือประมาณแบบให้มันไม่มีอะไรสำเร็จรูปเลยเว้ยแม้กระทั่งไอ้แอปเปิลหรือแม้กระทั่งไอ้ใบๆอย่างเงี้ยต้องเอากรรไกรตัดเป็นวงกลมอ่ะอย่างนี้ไอ้เหี้ยไอ้อย่างนึงมันมีเห็นเก้าอี้ตัวนี้มั้ยเก้าอี้ที่กระต่ายตัวนี้นั่งอ่ะอันนั้นอ่ะกูต้องเอาแหนบมาต่อเองเอากาวมาต่อคืออันนี้บอกเลยว่าแม้กระทั่งไอ้นี้ก็ต้องม้วนเองคือมันไม่มีอะไรที่สำเร็จรูปเลยเว้ยคือทุกอย่างที่ทำไอ้ตรงเนี้ยมันต้องทำละเอียดมากๆเป็นงาน DIY ขั้นเทพ นะครับไม่ใช่เทพอ่ะคือเอางี้มึงไม่ต้องมาเล่น ROV หรอกเชื่อกูซื้อไอ้เหี้ยนะมาเล่นนะ300กว่าบาทคุ้มไอ้เหี้ยมึงหัวร้อนแน่นอนโมโหที่หายจะปาทิ้งหลายรอบมากมันจริงๆมันต้องติดไฟด้วยนะครับเสือกไปติดไฟก่อนเนี่ยมันก็เลยไม่มีไฟทั้งนั้นเลยแต่ไม่เป็นไร เสร็จออกมาแล้วก็คุ้มค่าคือจริงๆอันนี้ยังไม่เสร็จดีนะแต่ไม่กูไม่ทำแล้วคือจริงๆอันเนี้ย ผมทำไม่ได้นะครับเพราะว่าสุดๆเลยให้ภรรเมียทำให้นะขนาดเมียกูทำอ่ะผู้หญิงทำอ่ะมันบอกยังแทบปาทิ้งเลยไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิแต่ว่าคุ้มมะสวยงามมาก ดูรายละเอียดซะก่อน เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครเป็นผู้ชายแล้วแบบอยากจะให้ของขวัญผู้หญิงนะเอากล่องนี้ไป Box Theatre อย่างเงี้ยผู้หญิงเปิดมาป๊าบแบบโอ้โห โอ้โหแล้วไงไอ้เหี้ยโอ้โหกูทำทั้ง2วันที่สันนี่กูต่อยหงายเลยนะเขาเรียกว่าคุ้มค่ามากนะมีทูรบิดด้วยนะเรียกว่าใครอยากจะเนี่ยแม้กระทั่งอันเนี้ยเห็นไหม ไอ้ต้นไม้อันเนี้ยไอ้อันเนี้ยมันจะเป็นชิ้นนะคือมันเป็นแบบตึกตึกตึกแล้วก็เอากาวมาติดเอ็นทีละชิ้นน่ะต่อมาแม้กระทั่งบันไดเนี่ย อันเนี้ยไอ้ไม้ซี่ๆเนี่ยต้องต่อเองนะฮะ2 วันนะครับผมมัน อันนี้ไม่ใช่ของเด็กเล่นแน่นอนกูบอกเลยใครจะซื้อไปฝากลูกฝากหลานแบบดาร์บี้นะไอ้ยี่ไม่ใช่อะอันนี้งานประดิษฐ์นะเผลอๆแม่งหนักกว่าไอ้นั่นอีกอะไรถักโครเชต์ยังง่ายกว่ากูว่าไอ้เหี้ยอันนี้คือยากนะฮะเรื่องโอ้โหเอาเรื่องนะแต่ถามว่าคุ้มมั้ยมันก็หายเหนื่อยเหมือนกันนะอันนี้ก็เรียกว่าสวยงามอ่ะ นะเอางี้ ใครอยากลองของใครอยากหัวร้อนนะใครอยากกินไอติมระหว่างทำงานไปด้วยไงเหี้ยมันซื้อได้เลยนะ <laughs> ซื้อได้ราคาเท่าไหร่ราคาเท่านี้นะครับซื้อที่ตรงนี้เหมือนกันนะครับเรียกว่าคุ้มค่าความหัวร้อน371 บาทก็ประมาณ372เราๆเนี่ยนะแต่ว่ารับประกันความหัวร้อนแน่นอนและจะไออย่างนี้มีอีกไหมจริงๆมันเป็น building มีเป็นตึกนะนี่ขนาดกูลองซื้อมาก่อนกูลองเอามาก่อนนะไอ้กล่องเนี่ยไอ้เหี้ยมันมีอีกเยอะเลยอ่ะมันมีเป็นตึกเป็นชั้นเป็นร้านขายนี่เกือบสั่งอันนี้ไปแล้วเกือบสั่งไอ้ ร้านทำอะไรนะไอ้มันมีร้านไอ้นี่ด้วยอ่ะไอ้ร้านหนังสือห้องสมุดโอ้โหตายหาแล้วไอ้นี่แค่เล่มเดียวกูต่อทีละหน้าเลยไอ้เหี้ยแล้วในห้องสมุดเนี่ยกูไม่ต่อทีละแบบ <laughs> ทั้งเล่มเลยเหรอนะเอาไปดูตรงนี้นะครับผมอันนี้คือมีขายให้พรึบเลยนะครับสำหรับคนที่อยากชอบงานประณีตมาก กึ่งงานศิลปะเลย อีกนิดเดียวกูว่าผ่าตัดเป็นแล้วถ้ามันจะละเอียดขนาดนี้ก็ไปลองซื้อหากันดูนะครับเรียกว่าสุดๆไปเลยพี่เนี่ยยังร้อนอยู่เลยเชื่อไหมเนี่ยขนาดทิ้งไว้ช่วงนึงนะแม่งทุกชิ้นละเอียดละออมากๆทุกอย่างต้องค่อยๆทำแม้กระทั่งตัวนี้จริงๆมันต้องติดไฟเดี๋ยวนี้มันไม่ติดแล้วนะครับเอาแล้วขอบคุณมากที่ติดตามนะครับในส่วนของของเล่นชิ้นนี้นะครับผมในส่วนของ Dollhouse ไอ้ตัวนี้ก็เป็นเรียกว่า Box Theatre Grip นะครับผมนะฮะเป็นอีคอนนะก็คือเหมือนว่าเป็นงาน DIY ละเอียดมากๆไม่ใช่งานเด็กเล่นบอกไว้ก่อนถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตนี้ยังเครียดไม่พอหรือว่าเป็นคนอยากพิสูจน์ความอดทนตัวเองหรือว่าอยากประมาณแบบอยากได้งานละเอียดที่เหี้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เคยชีวิตนี้ทำแต่อะไรที่มันอะไรนะวู่วามไปหมดไม่เคยสัมผัสเขาว่าละเอียดไอสัตว์ลองแล้วมึงจะรู้เลยเผลอๆแม่ปลาทิ้งก่อนแต่ทำเสร็จแล้วก็คุ้มค่าอย่างที่เห็นนะครับขอบคุณมากที่ติดตามครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรเราพูดเรื่องอะไรอีกครับอย่าลืมกด Subscribe ตับตะไคร้เขาด้วยนะครับผมกดไลค์เขาด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ